พี่ผม่โคตรดีใจเลยว่ะเซิร์ฟอันดับหนึ่งของเรากลับมาเปิดแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกุยังไม่ได้บอกมึงเลยนะว่าเนี่ยคือที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยคือที่สุดจําเอาไว้คำเนี่ย พูดมาแล้วอ่ะเก้าปีสั้นว่าโอเซเบอร์เปิดใหมนะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชิเย่ใช่ก็บาดทีนั่นสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นเพิ่งขาดแค่เป็นเซเบอร์ใหม่มากราบก่อนดูความที่จะทำให้วงแก้มันสะเทือนและสิโฟนจะบูมให้บนงานเป็นพูดอ้าวูแม่กันภาษาสุ่ยไม่ไม่อดเดินเปิดสกุลละสองพันยี่สิบสี่ก่อนดูเก่าประกาศได้เวลาติดตีความเขย่าประสาทสัมผัสทั้งห้าที่แสงมันจ้าพอเวลาขับเคลื่อนมีแต่ก้าวต่อไปข้างหน้านำเอาปัญหามาวิเคราะห์แยกแยะขอบคุณทุกคำถาม ดูก็ความจีแน่และก็ความที่แท้ที่มาแทงกับกันมันคือแรงบักดังให้เราแซงกับลำไม่มีคำว่าเราทำไม่ได้ก่อนดูกลับมาที่เราจยไม่ง่ายศรัทธาตอพันธสัญญาเจตนาที่ตั้งไว้เราวันใจและไหนปีนี้พวกเรากลังใครก้าวปีคือสิ่งที่พิสูจน์ทำด้วยหัวใจไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือแลกนานล็อกแบบที่เราลังสันใครจะแงะจะกอบแค่บอกว่าช่างมัน และกูกลับมาในแบบแอนิเมชัฟ้าให้พวกผู้คนจับตาอย่าหาว่ากูโหดร้ายเก็บความคิดมึงที่มันสกับกไว้ถ้าวันไหนกูเอาคืนทุกอย่างมึงต้องชดใช้เปลี่ยนตัวเองใหม่ให้คนได้เชิดชูกลับมายิ่งใหญ่ให้คนได้มองดูสิ่งที่ผ่านมาในอดีตหรือมันซัเริ่มกันใหม่กับเซเวอร์ชิก่อนดูว่าเซเวอร์เปิดใหนะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชยกย์ใชก็บาดีนั่นสองลงทางให้แต่เลยตัวนั้นเพิ่งคดกันไปชิ่งเซเวอร์ใหม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแกมมันสะเทือนมันซีโฟนจะบ ยอยูทปั่นที่อาบด้วยยาผิดเข้าใจว่าเดินอาจจะหลงทางทิศไม่ได้เก่งกาจแค่อยากให้ลองฟังนิดมุมแหลมยังอับเลี่ยมแค่ปรับเปลี่ยนความคิดข้านักขับตีบ้างไม่ใช่พอแพ้ง,งองแงไปสิปชาติต่อให้เก่งกาจก็ล้วนใครผิดพลาดไม่ได้ผิดคาดหลอกแต่ถ้าจยากชนะต้องมีฝีมือไม่ใช่จะเก่งแต่ภาพและติดอ้างไม่ต้องยืนตัวเก่งแค่เอาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเองเข้าใจเลยว่าเก่งที่ได้ชอบแอคทำเสียงแต่พอไม่ได้ดั่งใจก็หาว่าเขาลำเอียและไรพวกคนอื่นที่ชอบมาดิสเครดิต ก่งไม่ใช่ไงสมองมึงคิดเองเดิไม่ใช่ดีแต่น้ำลายได้เอามาพ่นผมทำมึงอยากจะก่อสงครามแต่เลโทก็ตั้งใจและตอบกลับได้ผลงานแค่ไปดิสใครก่อนมึงเก่งดาแต่ความคิดแค่บรรลพิษใจ้ฟให้พอสนิชไปก่อก็อนจะสปิดไลาใบมึงไป่อยมาต่ความซาำสกับนิยามใจถอยมาแค่บางเจมว่าจาเกมว่าที่ฝีมือไม่ใช่มาพามบาบาพัฒน,นาตัวเองบ้านถ้าอยากจะสร้างรางวันอยากจะเก่งไม่ต้องไม่ดีคอบแม้ดีกว่าพอตอนแพ้แล้วอาแต่อ้างนานาเตรียมฝึกฝีมือมาให้พร้อมก่อนทำศึกมึงต้องซ้อมก่อนจะลงประชันอยากที่จะคิดเอาแต่ดิสเพราะกูแรก สู้ด้วยทุกอย่างที่กูมีทุกริมิตเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ได้คงกับพันลุยจนมีพัฒนาการเอาชนะเหมือนลูกคาดพันลาชาที่อยู่บนกระดานว่าโอเวอร์เปิดได้นัาว่าก่อนดูพวกกูไม่เชิงเย่ใคก็บาดิ่นั่นสองลงทางให้แต่เล่ตอนนั้นเิาดไปเชือโเวร์ม่มากรบก่อนดูพร้อมที่จะทำมันวนแกมันสะเทือนมันโฟนจะบูมให้บนงี้มันพูดอ่ะกม่เดภาสิม้ไง่าอยู่ที่นดูเซอร์เวร์ไม่พูดย่อยสัมมันมองดูเพิ่นเจอชนในสิ่งที่พวกกูทำ แล้วสุดท้ายมึงรอดูมันเยอะเพิ่มผลงานมึงยังไม่มีก็เอาแต่ด่าให้มึงดูดีเนี่ยและคุณภาพที่เอาจะปากให้กูดูทีตัดสมิ่งกูแพ้ทำพราะมึงแสบยิ่งกว่าดูวีแตกไปเป็นกิ่งด้วยทุกสิ่งกูมีแฮตจนชนะและพัฒนาตัวเองแฟร์เกมนั่นแหละคือสิ่งที่พวกกระจอกกลัวเกรงฮิตเป้าหมายก็ที่จะสายเพราะมึงมัวเล่งจากกับพวกเลี่ยมกูส่งตัวให้เป็นทัวร์แมนอยู่ในกอดเกมไม่ใช่เอาเกณฑ์เข้ามากดมึงควรจะวัดที่ฝีมือขนาดที่เกมยังไม่จบใช้คุณภาพและกับเวลามาพิสูจน์มันขึ้นอยู่กับแอตตติิิจูดสปรยาเมกกััันนนท้งหมดดเิใฟลตช ดิดพวกมึงปลิวพวกกูชิวพอไม่ต้องแข็มบลิงหรือว่ากลิวทองพวกกูของจริงมึงสติลบอมบอกว่ารันวงการแต่ยังใช้โปรกูเลยกดไลค์แต่ว่าใช้โทรรันวงการอยู่ที่ r o แต่เวลาที่พวกกูสู้มันยิ่งกว่าบาโฟพวกกูเหยียบมินมึงย่ามาชิดเลนเพลียกับพวกมึงหวังแต่ผมไปยกกันเลย ดีใจเลยว่ะเซิร์ฟอันดับหนึ่งของเรากลับมาเปิดแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้บอกมึงเลยนะว่าเนี่ยคือที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยคือที่สุดจําเอาไว้คำเนี้ย พูดมาแล้วอ่ะเก้าปีสัตว์โอเวอร์เบอร์เปิดใบหม่นะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชิงเย่ใช่ก็บาดดิ่งน้ำสองลงทางให้แต่ลยตัวนั้นเพิ่งขาดแค่เป็นเซอร์เบอร์ใหม่มากราบก่อนดูความที่จะทำให้วงแกนมันสะเทือนมันสิโฟนจะบูมให้บนไงมันพูดอ๋อก,อ,อกูแม้กันภ<บ>าษาสิไม่ไม่โอเวอน์เปิดสกุลลสองพันยี่สิบสี่ก่อนดูเก่าประกาศได้เวลาติดตีความเขย่าประสาทสัมผัสทั้งห้าที่แสงมันจ้าพอเวลากับเคลื่อนมีแต่ก้าวต่อไปข้างหน้านำเอาปัญหามาวิเคราะห์แยกแยะขอบคุณทุกคำถาม ดูก็ความชี้แน่และก็ความที่แท่ที่มาแทงกับกันมันคือแรงบักดังให้เราแซงกับลำไม่มีคำว่าเราทั้งไม่ได้ก่อนดูกลับมาที่เราจยามีง่ายกุศลตาบอกพันธสัญญาเจตนาที่ตั้งไว้ระวันใจและไนปีนี้พวกเรากลังใครก้าวปีคือสิ่งที่พิสูจน์ทำด้วยหัวใจไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือแลกนานล็อกแบบที่เราลังสันใครจะแงะจะกอบแค่บอกว่าช่างมัน และกูกลับมาในแบบแอนิเมชัฟ้าให้พวกกูคนจจะตาอย่าหาว่ากูโหดร้ายเก็บความคิดมึงที่มันสกกรปกไว้ถ้าวันไหนกูเอาคืนทุกอย่างมึงต้องชดใช้เปลี่ยนตัวเองใหม่ให้คนได้เชิดชูกลับมายิ่งใหญ่ให้คนได้มองดูสิ่งที่ผ่านมาในอดีตหรือมันซัเริ่มกันใหม่กับเซเวอร์ชิก่อนดูพจะเปิดเปิดใหนะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชยใช้กำว่าดินั่นสองลงทางให้แต่เลยตัวนั้นเพิ่คัดแก่เป็นิงเพิ่มใหม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแขนมันสะเทือนมันซีโูมจะบู หุดพ่นลมปากที่อาบด้วยยาพิษเข้าใจว่าเดินอาจจะหลงทางทิศไม่ได้เก่งกาจแค่อยากให้ลองฟังนิดมุมแหลมยังอับเลี่ยมแค่ปรับเปลี่ยนความคิดทัศนคติบ้างไม่ใช่พอแพ้งอแงไปสิบชาติต่อให้เก่งกาจก็ล้วนใครผิดพลาดไม่ได้ผิดพลาดหลอกแต่ถ้าอยากชนะต้องมีฝีมือไม่ใช่จะเก่งแต่ภาพและติดอ้างไม่ต้องยืนตัวเก่งแค่เอาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเองเข้าใจแล้วว่าเก่งที่ได้ชอบแ c คคำเสียนแต่พอไม่ได้ดั่งใจก็หาว่าเขาลำเอียและไอ้พวกคนอื่นที่ชอบมา d i s เครดิต ก่งไม่ใช่ไงสมองมึงคิดเองเด็กไม่ใช่ดีแต่น้ำลายได้เอามาพ่นผมทำมึงอยากจะก่อสองครามแต่เลโทกูตั้งใจและตอบกลับได้ผลงานแค่ไปดิสใครก่อนมึงเก่งดาแต่ความคิดแค่บัลพิษใจไฟให้พอสนิชไปก่อก็จะสปิดไล่ใบมึงปล่อยมาแต่ความสามสกัดนิยามใจถอยมาแค่บางเจมวาจาเกมว่าที่ฝีมือไม่ใช่มาพามบาบาพัฒนาตัวเองบ้างถ้าอยากจะสร้างรางวันอยากจะเก่งไม่ต้องไม่ดีค้อแม้ดีกว่าพอตอนแพ้แล้วอาแต่อ้างนานาเตรียมฝึกฝีมือมาให้พร้อมก่อนทำศึกมึงต้องซ้อมก่อนจะลงประชันอยากที่จะคิดเอาแต่ดิสกเีราตกูนัน สู้ด้วยทุกอย่างที่กูมีทุบลิมิตเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ได้คงกับพันลุยจนมีพัฒนาการเอาชนะเหมือนลูกคาดพันลาชาที่อยู่บนกระดานว่าโอเวอร์เปิดไม่นับว่าก่อนดูพวกกูไม่เชิงเย่ใครก็บ้าที่นั่นสองลงทางให้แต่ละโดนนั้นวรรคแค่ไม่ใช่โอเวอร์ไม่มากรบก่อนดูพร้อมที่จะทำให้วนแกมันสะเทือนมันสิโฟมจะบูมให้บนเงี้มันพูดอ่แโอเวอร์มาซาซิแมะนายคนร้ายอยู่ที่ก่อดูซอเวอร์ไม่พูดย่อยสัมมันมองดูเพิร์เจอร์ชื่อในสิ่งที่พวกกูทำมาใช้ผลงานทัน แล้วสุดท้ายมึงรลอดดูมันเยอะเพิ่มผลงานมึงยังไม่มีก็อาจต่ด่าให้มึงดูดีเนี่ยและคุณภาพที่เราจะปากให้กูดูทีก็สมีกูแพ้ทำพวกมึงแสบยิ่งกว่ายูวีแต่ไปเป็นเก่งด้วยทุก figure พัฒนาตัวเองแฟร์เกมนั่นแหละคือสิ่งที่พวกกระจอกกลัวเกรงฮิตเตอร์เป้าหมายก็ที่จะสายเพราะมึงมัวเล่งจากกับพวกเลี่ยมกูส่งตัวให้เป็นทัวเมนอยู่ในกอดเกมไม่ใช่เอาเกมเข้ามางกดมึงควรจะวัดที่ฝีมือขนาดที่เกมยังไม่จบใช่คุณภาพและกับเวลามาพิสูจน์มันขึ้นอยู่กับแอต t ิจูดสปิริตอย่าจะเล่นกันทั้งหมดเดือดกันในฟิลต์ตอนที่กิลวอร์ดิดเพราะมึงปลิวพวกกูชิลพอไม่ต้องแข่งบลิงหรือพวกกิลทองพวกกูของจริงมึงสติลบอมบอกว่ารันวงการแต่ยังใช้โปรกูเลยกดไลค์แต่ว่าใช่ทอรันวง ยิ่งกว่าบาร์โฟพวกคุเยียบมิดมึงอย่ามาชิดเล่นพิดก็เพรามึงหวังแตวผมปรยกกันเลยตั้งดิสเครดิตกูตอบกลับด้วยผลงานไปบอถนนและหนทางที่สู้ไม่ได้มึงกลับไปนินหรือว่ามึงคลิกเกมผิดโทษที่ว่าเด็กน้อยกูดอนแคร์ห่าวใบจองไม่ได้มองว่าร้อนแรงพวกกูขับขึ้นด้วยกลไกที่พร้อมแซงเกมนี้มึงกลับไปซ้อมันที่จะดอกูชชอนแกงไอ้สัสไอ้พี่ผมแม่งโคตรดีใจเลยว่ะเซิร์ฟอันดับหนึ่งของเรากลับมาเปิดแล้วพี่ เดี๋ยวเด๋วเดยวกูยังไม่ได้บอกมึงเลยนะว่าเนี่ยคือที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยคือที่สุด จำเอาไว้คำเนี้ยกูพูดมาแล้วอ่ะ9ปีสัทุกูว่าโอซาวเบอร์เปิดไม่นานว่าก่อนดูพวกกูไม่เชื่อใจใครก็บาดดิ่งสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นพึขัดกันเป็นสักเบอร์ไม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแก้มันเสถียรมันสิโฟนจะบูมให้บนเงมันพูดอ่ะกูไม่เกินภาษาสุ่ยไม่ไม,ม่ยกนิ้วเปิดสักกระลงพันยี่สิบสี่ก่อนดูกล่าวประกาศได้เวลาติดปีกพร้อมขยับปรสสาวสัมผัสทั้งห้าที่แสงมันจ้าพอเวลาขับเคลื่อนมีแต่ก้าวต่อไปข้างหน้านำเ,เอาปัญหามาวิ ขอแยกแยะขอบคุณทุกคำถามทุกข้อความชี่แน่และก็ความที่แท้ที่มาแทงกับกันมันคือแรงปักดังให้เราแซงกับลำไม่มีคำว่าเราทําไม่ได้ก่อนดูกลับมาที่เราจำไง่ายสัมผาต่อพันธธอสิญญนะเจตนาที่ตั้งไว้เราวันใจและในปีนี้พวกเราพรันใครก้าวปีคือสิ่งที่พิสูจน์ทำด้วยหัวใจไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือลักนานล็อกแบบที่เราลังสันใครจะแงะจะกอบแค่บอกว่าช่างมัน และกูกลับมาในแบบแอปิสอดไฟให้พวกผู้คนจับตาอย่าหาว่ากูโหดร้เก็บความคิดมึงที่มันโศกกระปกไว้ถ้าวันไหนกูเอาคืนทุกอย่างมึงต้องชดใช กเองใหม่ให้คนได้เชิดชูกลับมายิ่งใหญ่ให้คนได้มองดูสิ่งที่ผ่านมาในอดีตลืมมันซะเริ่มกันใหม่กับเซอร์เวอร์ที่ก่อนดูว่าเปิดะเพิ่ไปนะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชเยใช่ก็บางิศนั้นสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นเพิ่งคาดกันไป็นสิเงที่ใหม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแก้มมันสะเทือนและซีโฟนจะบูมให้บนไงมันพุ่งอุ้มมากันมาซาซิเมะไม่อยู่ในพ้นก็คือปัจจัยอับด้วยยาพิษเข้าใจว่าเดินอาจจะหลงทางทิศ ไม่ได้เก่งกาจแค่อยากให้ลองฟังนิดมุมแหลมยังอับเลี่ยมแค่ปรับเปลี่ยนความคิดทศนคติบ้างไม่ใช่พอแพ้งองแงไปสิบชาติต่อให้เก่งกาจกา็ล้วนใครผิดพลาดไม่ได้ผิดคาดหลอกแต่ถ้าอยากชนะต้องมีฝีมือไม่ใช่จะเก่งแต่ภาพและติดอ้างไม่ต้องยืนตัวเก่งแค่เอาเวลาว่างไปพัฒน,นาตัวเองเข้าใจแล้วว่าเก่งที่ได้ชอบ a c คทำเสียนแต่พอไม่ได้ดังใจก็หาว่าเขาลำเอียรและไอพวกคนอื่นที่ชอบมาดิสเครดิต เก่งไม่ใช่แงสมองมึงคิดเองดิไม่ใช่ดีแต่น้ำลายที่เอามาพ่นถมทำมึงอยกจะก่อสงคราแต่เลโทก็ตั้งใจและตอบกลับได้ผลางานใครไปดิสใครก่อนมึงเก่งด่าแต่ความคิดแคบ่บรรพิตใจฝ่ายใพ่สนิชไปก่อกันจะสปิดลิลาใบมึงป่อมาแต่ความสามสกับนิยามใจถอยมึงแค่บางเจียมวาจาเกมวาที่ฝีมือไม่ใช่มาขามบาบาพัฒนาตัวเองบ้างถ้าอยากจะสร้างรางวัลอยากจะเก่งไม่ต้องไม่ดีค้อแม้ดีกว่าพอตอนแพ้แล้วเอาแต่อ้างนานาไปเตรียมฝีฝิมือมาให้พร้อมก่อนทำศึกมึงต้องซ้อมก่อนจะลงประชันอยากที่จะ สู้ด้วยทุกอย่างที่กูมีทุกลิมิตเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ได้คงกับพันรุยจนมีพัฒนาการเอาชนะเหมือนลูกคาดพันลาชาที่อยู่บนกระดานใช yeah. ่โอซเซอร์เวิร์ดไม่นับว่าก่อนดูพวกกูมีเชยใช้ yeah. ก็บาดิีนันสองลงทางเห็นแต่เลยตทนนั้น,พนเพอาดแปิหม่มากรับก่อนดูพร้อมที่จะทำให้วงกาแกมันสะเทือมันสโฟจะบูมให้บนไงมันพูดอ่ะไม่เาาสิไม่ม่ากอยู่ที่ก่อนดูไม่พูดย่ยสัมมันมองดูเพิเจอร์เชื่อในสิ่งที่ แล้วสุดท้ายมึงรอดดูมันเยอะเพิ่มผลงานมึงยังไม่มีก็อาจจะด่าให้มึงดูดีเนี่ยแหละคุณภาพที่นอกจากปากให้กูดูทีก็สมิ่งกูแพ้ทต่เพราะมึงแสบยิ่งกว่ายูวีแตกไปเป็นกิ่งด้วยทุกสิ่งที่กูมีแพจะชนะและพัฒนาตัวเองแฟร์เกมนั่นแหละคือสิ่งที่พวกกระจอกกลัวเกรงฮิตเอาเปรียหมายก็ที่จะสายเพราะมึงมัวเล้งจากกับพวกเลี่ยมกูส่งตัวให้เป็นทัวร์แมนอยู่ในกอดเกมไม่ใช่เอาเกณฑ์เข้ามางกดมึงควรจะวัดที่ฝีมือขนาดที่เกมยังไม่จบใช่คุณภาพและก่าเวลามาพิสูจน์มันททัั้งหมดดดเืออกกนนนใฟิิวสตี่่ลา ดิดเพราะมึงปลิวพวกกูชิวพอไม่ต้องแข็งบลิงหรือว่าเกลีวทองพวกกูของจริงมึงสติลบอมบอกว่ารันวงการแต่ยังใช้โปรกูเลยกดไลค์แต่ว่าใช้โทอรันวงการอยู่ที่ r o แต่เวลาที่พวกกูสู้มันยิ่งกว่าบารโฟพวกกูเหยียบมินมึงอย่ามาชิดเลนเพลียเพราะมึงหวังแต่ผมไม่ยกก็เลยต้องดิสเครดิตกูตอบกลับด้วยผลงานไปบนถนนและหนทางที่สู้ไม่ได้มึงกลับไปเน้นหรือว่ามึงคริกเกมเพลิดทษดที่ว่าเด็กน้อยกูดอนแคร์เ่าใบตองไม่ได้มองว่าร้อนแรง พี่ผมแม่งโคตรดีใจเลยว่ะเซิร์ฟอันดับหนึ่งของเรากลับมาเปิดแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้บอกมึงเลยนะว่าเนี่ยคือที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยคือที่สุดจำเอาไว้คำเนี้ย พูดมาแล้วอ่ะเก้าปีสัตว์โอเซเบอร์ไม่นะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชิงเย่ใช้ก๊าซที่นั่นสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นวรรคกันเป็นเซเบอร์ไม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแก้มันสะเทือนมันสี่โฟนจะบูมให้บนไงมันพูดอ้าถูกแม้กันภาษาที่ไม่ไม่ออกเดนเปิดสเกลารสองพันยี่สิบส uk yeah. yeah. ี่ก่อนดูเก่าประกาศได้เวลาติดปีพร้อมเขย่าประสาทสัมผัสทั้งห้าที่แสงมันจ้าพอเวลาขับเคลื่อนมีแต่ก้าวต่อไปข้างหน้านำเอาปัญหามาวิเคราะห์แยกแยะขอบคุณทุกคำถาม ทุกความชี้แน่และก็ความที่แท้ที่มาแทงกับกันมันคือแรงบักดันให้เราแซงกับลำไม่มีคำว่าเราทำไม่ได้ก่อนดูกลับมาที่เราจำไม่ง่งายศรัทธา่อพันธสัญญาเจตนาที่ตั้งไว้ระวันใจและในปีนี้พวกเราพรันใครก้าวปีคือสิ่งที่พิสูจน์ทำด้วยหัวใจไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือลักนานล็อกแบบที่เราลังสันใครจะแงจะกรอบแค่บอกว่าช่างมัน แลกกูกลับมานในแบบเอพิสซดไฟให้พวกกูคนจจะตาอย่าหาว่ากูโหดร้ายเก็บความคิดมึงที่มันสกกระปกไว้ถ้าวันไหนกูเอาคืนทุกอย่างมึงต้องชดใช้เปลี่ยนตัวเองใหม่ให้คนได้เชิดชูกลับมายิ่งใหญ่ให้คนได้มองดูสิ่งที่ผ่านมาในอดีตลืมมันซะริ่มก็ใหม่กับเซเวอร์ชิก่อนดูวเเวเปิดไหนะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชยใช่ก็บาร์ท่นันสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นเพื่อคาดกันไปชสิ่่เซเวอร์ใหม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแกมปมันเสถียรและสิโฟมเพิอมบูมให้ หุดพยองอยบาด้วยยาพิษเข้าใจว่าเดินอาจจะหลงทางทิศไม่ได้เก่งกาจแค่อยากให้ลองฟังนิดมุมแหลมยังอับเลีเ่ยมแค่ปรับเปลี่ยนความคิดทศน,นิติบ้างไม่ใช่พอแพ้งอแงไปสิบชาติต่อให้เก่งกาจก,าก,ากา็ล้วนใครผิดพลาดไม่ได้ผิดคาดหลอกแต่ถ้าอยากชนะต้องมีฝีมือไม่ใช่จะเก่งแต่ภาพและติดอ้างไม่ต้องยืนตัวเก่งแค่เอาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเองเข้าใจเลยว่าเก่งที่ได้ชอบ a c คทำเสียงแต่พอไม่ได้ดันงใจก็หาว่าเขาลำเอย์และไอ้พวกคนอื่นที่ชอบมา d i s เครดิต เกงไม่ใช่แง่สมองมึงคิดเองเด็กไม่ใช่ดีแต่น้ำลายได้เอามาพน่นผมทำมึงอยากจะก่อสงครามแต่เลโทกูตั้งใจและตอบกลับลได้ผมง่าแค่ไปดิสใครก่อนมึงเก่งด่าแต่ความคิดแค่บรลลิษใจฝ่ายให้พอสนิชไปก่อก็จะสะปิดไหลใบมึงไปมาแต่ความสามสกหับนิยามใจถอยมาให้พักเจียมวาจาเกมงวัาที่ฝีมือไม่ใช่มาพามบาบาพัฒนาตัวเองบ้างถ้าอยากจะสร้างรางวัลอยากจะเก่งไม่ต้องไ็นดีคอบแม้ดีกว่าพอตอนแพ้แล้วเอาแต่อ้างนาน้ไปเตรียมฝึฝีมือมาให้พร้อมก่อนทำศึกมึงต้องซ้อมก่อนจะลงประชันอยากที่จะคิดเอาแต่ดิสพวกนน้ามลงพั สู้ด้วยทุกอย่างที่กูมีทุกลิมิตเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ยึดคงกับพันลุยจนมีพัฒนาการเอาชนะเหมือนลูกคาดพันลาชาที่อยู่บนกระดานว่าโอเซอร์เบิร์ดไม่นับว่าก่อนดูพวกกูไม่เชิงเย่ใช้ก็มาที่นั่นสองลงทางให้แต่ละตอนนั้นฟังคาดแค่เป็เซิ่งเบิร์ดไม่มากับก่อนดูพร้อมที่จะทำให้วงแกนมันสะเทือนมันสิโฟมจะบูมให้บนไงมันพูดอ่ะไม่เกิดภาซาสิไม่ได่เขากำลังอยู่ที่ตอนดูเซอร์เวอร์ไม่พูดย่อยสัตว์มันมองดูเพิร์เจอเชื่อในสิ่งที่พวกกูททาาามใช้้งน แล้วสุดท้ายมึงรอดูมันเยอะเ oh. พิ่มผลงานมึงยังไม่มีก็อาจต่ด่าให้มึงดูดีเนี่ยแลละคุณภาพที่นอกจะปากให้กูดูทีก็สมิกูแผ้ทางพวกมึงแสบยิ่งกวา่ายูวีแต่กไปเป็นเก่งด้วยทุกสิ่ง นาตัวเองแฝงเกมนั่นแหละคือสิ่งที่พวกกระจอกกลัวเกรงฮิตเตอร์เป้าหมายก็ที่จะสายเพราะมึงมัวเล่งจากกับพวกเลี่ยมกูส่งตัวให้ไปทัวร์แมนอยู่ในกฎเกมไม่ใช่เอาเกมเข้ามางกดมึงควรจะวัดที่ฝีมือขนาดที่เกมยังไม่จบใช้คุณภาพและคำวลามมัพิสูจน์มัน้นอยู่กับแอตติจูดสปิริตอย่าจะเบล่นกันทั้งหมดเดือดกันในฟิวตอนที่กิลวอร์ดิดเพราะมึงปลิวพวกกูชิลพอไม่ต้องแข่งบลิงหรือพวกกิลทองพวกกูของจริงมึงสติลบอมบอกว่ารันวงการแต่ยังใช้โปรกกูเลยกดไลค์แต่ว่าใช้โทร บาพวกขีเหี้ยมินมึงอย่ามาชิดเลนพี่กับพวกมึงหวงแต่ผมไปยกกันเลยตั้งดิสเครดิต r กูตอบกลับได้ผลงานไปหมดถนนและหนทางที่สู้ไม่ได้มันกลับไปนิดหรือว่ามึงคริกเกมผิดทอดที่ว่าเด็กน้อยกูดอนแคร์ห่าใบตองไม่ได้มองว่าร้อนแรงพวกกูขับขึ้นด้วยกลไกที่พร้อมแซงเกมนี้มึงกลับไปซ้อมกันที่จะต้องกูช้อนแกงไอ้สัตว์เฮ้ยพี่ผมแม่งโคตรดีใจเลยว่ะเซิร์ฟอันดับหนึ่งของเรากลับมาเปิดแล้วพี่เดี๋ยวเดี๋ยว กูยังไม่ได้บอกมึงเลยนะว่าเนี่ยคือที่หนึ่งแต่ที่เนี่ยคือที่สุดกูจำเอาไว้คำเนี่ย กูสักโอ,โอกเซเบอร์เปิดใบหน้าว่าก่อนดูพวกกูไม่เชิงเย่ใช้คำพูดนำสองลงทางให้แต่ละตัวน,นั้นฟังคาดกันเป็นสักเบอร์ใม่เมกบก่อนดูความที่จะทำให้วงแกนมันสะเทือนและซีโฟล์พอยท์บูมให้ผลงานเนพูดอ้าหูแม้กิดภาษาซีไม่แม้จะเปิดสกุลละสองพันยี่สิบสี่ก่อนอดูเ <2024 S 1> ก่าประกาศได้เวลาติดปีกพร้อมเขย่าประสาทสัมผัสทั้งห้าที่แสงมันจ้าพอเวลาขับเคลื่อนมีแต่ก้าวต่อไปข้างหน้านำเอาปัญหามาวิเคราะห์แยกแยะขอบคุณทุกคำถาม กความชีแน่และก็ความที่แท้ที่มาแทงกับกันมันคือแรงบักดันให้เราแซงกับลำไม่มีคำว่าเราทำไม่ได้ก่อนดูกลับมาที่เราจำไม่ไง่ายสัมผัสบอพันธสัญญาเจนตนานที่ตั้งไว้เรามั่นใจและในปีนี้พวกเราพลั่นใครก้าวปีคือสิ่งที่พิสูจน์ทำด้วยหัวใจไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือลักนานล็อกแบบที่เราลังสันใครจะงแงะจะกอบแค่บอกว่าช่างมัน แลกกูกลับมานในแบบเอพิสดไฟให้พวกกูคนจะตาอย่าหาว่ากูโหดร้ายเก็บความคิดมึงที่มันสกกระปกไว้ถ้าวันไหนกูเอาคืนทุกอย่างมึงต้องชดใช้เปลี่ยนตัวเองใหม่ให้คนได้เชิดชูกลับมายิ่งใหญ่ให้คนได้มองดูสิ่งที่ผ่านมาในอดีตลืมมันซะแล้วก็ใหม่กับเซเวอร์ชิปก่อนดูเเวเปิดไปมน,นะว่าก่อนดูพวกกูไม่เชยใช่ก็บาดิดี่นันสองลงทางให้แต่ละตัวนั้นเพิข่ขาดแคนไป <จะ S 2> ชนสิ่งเซเวอร์ใหม่มากับก่อนดูความที่จะทำให้วงแกมปมันจะเทียมและซีโฟร์พอมจะบูมให้นบนไ หุดที่อบด้วยยาพิษเข้าใจว่าเดินอาจจะหลงทางทิศไม่ได้เก่งกาจแค่อยากให้ลองฟังนิดมุมแหลมยังอับเลี่ยมแค่ปรับเปลี่ยนความคิดทศนคติบ,บ้างไม่ใช่พอแพ้งอแง,ง,งไปสิบชาติต่อให้เก่งกาจก็ล้วนใครผิดพลาดไม่ได้ผิดคาดหลอกแต่ถ้าอยากชนะต้องมีฝีมือไม่ใช่จะเก่งแต่ภาพและติดอ้างไม่ต้องยืนตัวเก่งแค่เอาเวลาว่างไปพัฒนาตัวเองเข้าใจเลยว่าเก่งที่ได้ชอบแอคทำเสียนแต่พอไม่ได้ดังใจก็หาว่าเขาลำเอียและไอ้พวกคนอื่นที่ชอบมาดิสเครดิต อ่งไม่ใช่แง่สมองมึงคิดเองดิงไม่ใช่ดีแต่น้ำลายได้เอามาพ่นถมทำมึงอยากจะก่อสงครามแต่เลโทรกูตั้งใจและตอบกลับได้ผลงานแค่ไปดิสใครก่อนมึงเก่งด่าแต่ความคิดแคบ่บรลลพิตใจใส่ให้พสนิชไปก่อนกนจะสปิดไลใบมึงปล่อยมาแต่ความสามสกับนิยามใจถอยให้บึงเจียมวาจา,กเ,าเกมวาที่ฝีมือไม่ใช่มาขามบาบาพัฒนาตัวเองบ้างถ้าอยากจะสร้างรางวัลอยากจะเก่งไม่ต้องไม่ดีข้อแม้ดีกว่าพอตอนแพ้แล้วเอาแต่อ้างนานาไปเตรียมฝีมือมาให้พร้อมก่อนทำศึกมึงต้องซ้อมก่อนจะลงประชันอยากที่จะคิดเอาแต่ สู้ด้วยทุกอย่างที่กูมีทุกลิมิตเพราะเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่ได้คงกับพันลุยจนมีพัฒนาการเอาชนะเหมือนลูกคาดพัลาชาที่อยู่บนกระดานใช <Yeah. S 3> ่โอเวอร์เวิร์ดไมนับว่าก่อน,น,นะนดูพวกกูไม่เชยใช่ก็มาดี่นั่นสองลงทางเห็นแต่เลตเทนนั้นเพือาดแกไปซอร์เวหม่มากรับก่อนดูพร้อมที่จะทำให้วงการมันสะเทือนมันีโฟจะบูมให้านไงมันพูดอู่ไม่เาาสิไม่ม่าการยูที่ก่อนดูเซอร์เวอร์ไม่พูดย่ยสัมันมองดูเพิเจอช่อในสิ่ง าและสุดท้ายมึงรอดูมันเยอะเพิ่มผลงานมึงยังไม่มีก็อาจจะด่าให้มึงดูดีเนี่ยและคุณภาพที่เราจะปากให้กูดูทีตอนสมิ่งกูแพ้ทั้งพวกมึงแสบยิ่งกว่ายูวีแตกไปเป็นกิ่งด้วยทุกสิ่งกูมีแพ้จะชนะและพัฒนาตัวเองแฟร์เกมนั่นแหละคือสิ่งที่พวกกระจอกกลัวเกรงฮิตเตอร์เป้าหมายก็ที่จะสายเพราะมึงมวลแรงจังกับพวกเลี่ยมกูส่งตัวให้เป็นทัวร์แมนอยู่ในกอดเกมไม่ใช่เอาเกนเข้ามางกดมึงควรจะวัดที่ฝีมือขนาดที่เกมยังไม่จบใช้คุณภาพและค่าเวลามาพิสูจน์มันขึ้นอยู่กับแออตทิิิจจูดสปรย่าบมมกกััันนนท้งหดดต ที่เกี่ววอล์ดิดพวกมึงปลิ้วพวกกูชิลพอไม่ต้องแข็มบลิงหรือพวกากิ่วทองพวกกูของจริงมึงสติวบอมบอกว่ารันวงการแต่ยังใช้โปรกูเลยกดไลค์แต่่าใช้โทรรันวง